สวัสดีค่ะทุกคนหม่อมกลับมาถึงเมืองที่อาศัยอยู่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เลยอยากมาอัปเดตเรื่องการขอสูติบัตรสำหรับเด็กที่เกิดในสหราชอาณาจักรแล้วต้องการขอสัญชาติไทยค่ะ ถ้าเพื่อนๆติดตามกันในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์ก่อนนะคะ หม่อมเคยเล่าให้ฟังว่ากำลังวางแผนเดินทางไปลอนดอน เพื่อขอสูติบัตรให้น้องเมลิสานะคะ นี่เลยค่ะให้สาวน้อยคนนี้ค่ะ ลูกสาวคนเล็กนะคะ ตอนนี้กำลังรอสูติบัตรส่งมาถึงที่บ้านนะคะทุกคน ใครที่อยากดูรายละเอียดเต็มๆนะคะ หม่อมมีคลิปสั้นๆไว้แล้วนะคะ สามารถที่จะเข้าไปดูย้อนหลังได้ค่ะ ส่วนการเตรียมเอกสารว่าต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างนะคะ ก็แชร์ไว้แล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ก่อนที่หม่อมจะเดินทางไปลอนดอนค่ะ ในส่วนของวันนี้เนี่ยจะมาเล่าให้ฟังว่าวันที่เดินทางไปขอสูติบัตรเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ และอะไรคือข้อผิดพลาดของตัวหม่อม เพื่อที่ทุกคนจะได้เตรียมความพร้อมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนเดินทางไปขอสูติบัตรนะคะ เพราะว่าก่อนเดินทางหม่อมก็แบบ <laughs> ภาวนาขอให้ทุกอย่างราบรื่นนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ขอสำเร็จเรียบร้อยแล้ว มีเพื่อนๆหลายๆคนก็บอกว่ายังรอชมอยู่นะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ วันนี้ก็มาอัปเดตให้ได้ฟังกันค่ะ สำหรับการเดินทางจากเมืองที่หม่อมอยู่ไปลอนดอน พวกเราใช้บริการรถไฟนะคะของบริษัท Avanti ค่ะ อันนี้ไม่ได้ <laughs> ค่าโฆษณาหรืออะไรนะคะ เป็นคำแนะนำจากแม่ย่าเลยค่ะ บอกว่าบริษัทดีนะคะ รถไฟวิ่งเร็วไม่จอดบ่อย เหมาะสำหรับคนที่เดินทางไกลๆแบบเรานั่นเองค่ะ อืม ก่อนจะไปต่อขอแอบเสริมเรื่องที่มีคนเข้าใจผิดนิดนึงนะคะ เกี่ยวกับบัตรผู้สูงอายุ แม่ย่าของหม่อมเนี่ยอายุ หกสิบห้า ปีค่ะ เลยสามารถที่จะซื้อบัตร Senior Rail Card ได้นะคะ ในราคา สามสิบห้า ปอนด์ต่อปีค่ะ หลังจากมีบัตรแล้วเวลาซื้อตั๋วรถไฟก็จะได้ลดราคาเยอะมากเลยนะคะ เช่นทริปนี้ที่พวกเราเดินทางกัน สี่ คนพ่อแม่ลูกนะคะ รวมถึงน้องมิลลี่กับน้องเมลิสา ตั๋วทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ สองร้อยหกสิบ ปอนด์ค่ะ ของน้องมิลลี่จ่ายครึ่งราคานะคะ ส่วนของหม่อมกับอดัม สมมุติว่าปกติตั๋วไปกลับราคา หนึ่งร้อย ปอนด์ พอใช้ Senior Rail Card ก็จะเหลือแค่ประมาณ สามสิบ กว่าปอนด์เท่านั้นเองค่ะ ถือว่าถูกมากๆ ราคานี้ดีสุดๆ แล้วก็คุ้มสุดๆเลยนะคะทุกคน หลังจากที่เดินทางไปถึงลอนดอนแล้วนะคะ วันรุ่งขึ้นเราก็ใช้บริการรถไฟใต้ดิน เพื่อไปสถานทูตไทยที่ลอนดอนนะคะ เพื่อนๆที่ต้องการที่จะทำเรื่องที่สถานทูตไทยในสหราชอาณาจักร ก็สามารถลงที่สถานีเซาท์เคนซิงตันได้เลยนะคะ จากนั้นก็เดินต่อไม่ถึง สิบห้า นาทีก็ถึงสถานทูตแล้วค่ะ พอไปถึงสถานทูตนะคะ เราก็ไม่ได้เข้าทางประตูหน้านะคะ แต่ว่าต้องเดินลงบันไดไปที่ประตูด้านล่างค่ะ จากนั้นก็กดบัตรคิวแล้วก็นั่งรอในห้องรับรองนะคะ เขาก็มีห้องรับรองเล็กๆค่ะ ตอนที่หม่อมจองคิวเนี่ยไม่ได้ระบุเวลานะคะ หม่อมแค่จองวันค่ะว่าจะเข้าไปวันไหน แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ส่งฟอร์มพร้อมรายละเอียดเอกสารที่ต้องเตรียมมาให้เรานั่นเองนะคะ หม่อมก็อีเมลไปถามว่าเขามีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเขาไม่ได้ตอบ ปรากฏว่าตอนที่ไปเนี่ยก็คือว่าไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรนะสำหรับใครที่กำลังจะขอสูติบัตรให้กับบุตรที่เกิดในสหราชอาณาจักรนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่หม่อมพูดถึงในเรื่องของเอกสารว่าเตรียมอะไรไปบ้าง ก็สามารถที่จะย้อนกลับไปดูคลิปเก่าได้เลยนะคะ เพราะว่าหม่อมอธิบายไว้ละเอียดแล้วล่ะค่ะ ขั้นตอนที่สถานทูตก็ง่ายมากๆเลยค่ะ ไปถึงก็กดบัตรคิวนะคะ รอเรียกคิว เจ้าหน้าที่ตรวจเอกสาร เขาดูตัวจริงนะ แต่ว่า ไม่ได้เก็บตัวจริงนะคะ เอาเฉพาะสำเนาที่เราถ่ายไว้ ที่สำคัญต้องไปครบ สาม คนพ่อแม่ลูกนั่นเองค่ะ เพื่อยืนยันตัวตนให้ตรงกับเอกสารนั่นเองนะคะ มีเรื่องนึงที่หม่อมอยากจะเตือนเพื่อนๆ คือตอนที่หม่อมคลอดน้องเมลิสา หม่อมไปดาวน์โหลดฟอร์มแจ้งเกิดจากเว็บของสถานทูตนะคะ แล้วก็เก็บไว้ แล้วก็กรอกตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วล่ะค่ะทุกคน ทีนี้ตอนจองคิว เจ้าหน้าที่เขาก็ส่งฟอร์มมาให้สองฟอร์มนะคะ ดูเผินๆก็นึกว่าเป็นฟอร์มเดียวกันทุกคน ก็เลยไม่ได้ปริ้นฟอร์มนั้นแล้วก็กรอกใหม่ ปรากฏว่าไม่ใช่นะคะ ฟอร์มที่เจ้าหน้าที่ส่งมาให้นั่นแหละค่ะ คืออันจริงยังไงก็ได้ฟอร์มไหนมาตอนที่จองคิวนะคะ ก็ปริ้นฟอร์มนั้นแล้วก็กรอกเอกสารค่ะ พอถึงหน้างานนะคะ เจ้าหน้าที่ก็เอาฟอร์มใหม่ให้ แล้วก็ต้องกรอกใหม่หน้างานค่ะ โชคดีว่าไปแต่เช้านะคะ คนยังไม่เยอะก็เลยไม่เสียเวลามาก นอกจากนี้ตอนกรอกข้อมูลเนี่ย เพื่อนๆสามารถใช้ภาษาอังกฤษในการเขียนสถานที่เกิดแล้วก็ที่อยู่ได้เลยนะคะ หม่อมเนี่ยดันเขียนเป็นภาษาไทยค่ะทุกคน เจ้าหน้าที่ก็ช่วยแก้ไขให้นะคะ น่ารักมากๆเลย <laughs> คือไม่ต้องพยายามแปลชื่อบ้านเลขที่ที่อยู่ของเราเป็นภาษาไทยนะทุกคน หม่อมก็พยายามที่จะเขียนเป็นภาษาไทยนะคะ เราสามารถที่จะเขียนเป็นภาษาอังกฤษได้เลย รวมเวลาในการทำเรื่องทั้งหมดเนี่ยไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยนะคะ เสร็จแล้วเจ้าหน้าที่ก็แจ้งว่าใบสูติบัตรจะส่งมาให้เราทางไปรษณีย์ภายในประมาณ สี่ สัปดาห์หลังจากวันที่ยื่นค่ะ ก็ดีใจทุกคนที่ทุกอย่างนะคะ เรียบร้อย ภายในวันนั้นนะคะ หลังจากนั้นเราก็เดินเที่ยวรอบลอนดอน เดี๋ยวจะมีทริปเที่ยวลอนดอนนะคะ เป็นคลิปเอามาฝากเพื่อนๆกันด้วยนะคะ ยังไงใครที่อยากจะดู คลิปตลอนเที่ยวลอนดอนเนี่ยก็อย่าลืมกด subscribe ติดตามกันไปด้วยนะคะ ตรงนี้ขอเล่าเสริมเผื่อใครยังไม่รู้นะคะ การขอสูติบัตรต้องทำที่อังกฤษเท่านั้นค่ะ แต่ว่าการขอพาสปอร์ตไทยเล่มแรก เราสามารถทำได้ที่เมืองไทยนะคะ อย่างหม่อมเนี่ยตั้งใจที่จะกลับเมืองไทยปีนี้เลยวางแผนไปทำพาสปอร์ตที่เมืองไทยแทนค่ะ เพราะว่าสูติบัตรที่ขอจากที่นี่เนี่ยใช้เวลาประมาณ หนึ่ง เดือนกว่านะคะ กว่าที่จะได้รับจะให้ลงไปลอนดอนอีกก็คงจะไม่ไหวค่ะทุกคน <laughs> ค่าใช้จ่ายก็เยอะใช่ไหมคะ แต่ก็หวังนะว่าเขาจะมีแบบสัญจรทุกคน แต่ว่าเขาไม่ได้มาสัญจรแถวนี้สักทีนะคะ ก็รอแล้วรออีกนะ สรุปนะคะ รอบนี้ทุกอย่างก็ราบรื่นมากๆค่ะ มีติดขัดเล็กน้อย แต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ช่วยเหลือดีมากๆเลย สำหรับใครที่กำลังวางแผนขอสัญชาติไทยให้กับลูกที่เกิดในสหราชอาณาจักร หม่อมก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆนะคะ ในการที่จะเตรียมตัวเตรียมเอกสารในการที่จะไปขอสูติบัตรนั่นเองค่ะ จะได้รู้ขั้นตอนต่างๆจากคลิปนี้ แล้วก็รู้ขั้นตอนต่างๆจากประสบการณ์ตรงแบบปากต่อปากนั่นเองค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ หากชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับหม่อมด้วยนะคะ แล้วหม่อมก็จะคอยอัปเดตเรื่องราวในการใช้ชีวิตในประเทศอังกฤษนะคะ ในช่องของหม่อมนะคะ หม่อมก็แชร์ไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขอพาสปอร์ตเล่มแรก การขอวีซ่า การต่อวีซ่า หรือมีอะไรที่น่าสนใจอีกเนี่ย หม่อมก็จะเอามาแชร์เรื่อยๆเลยค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะคะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย บ๊ายบายแล้ว บ๊ายบาย ทำยังไง เอ๊ะ